อันนี้คือเล็กแล้วเหรอ 10 ปีอ๋อต้นใหญ่
ใช่ ต้นใหญ่เป็นพยอม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาเอาใจคนรักต้นไม้ใหญ่นะคะ ก็มาที่ตลาดม้าไม้นะคะ แถวบางใหญ่เยื้องๆกับเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ ถ้าใครที่แบบว่ากำลังหาร้านจัดสวนต้นไม้หรือว่าทำต้นไม้ใหญ่หรือแบบอยากมีต้นไม้ใหญ่อยู่ในบ้านที่ไม่ได้เลี้ยงต้นเล็กๆนะคะ วันนี้ที่นี่ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่ตอบโจทย์นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะมีต้นไม้อะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่ แต่ตะกี้วนเข้าไปดูแล้วรอบแรกเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีเจ้าของร้านเนาะ ก็จะมีแบบตามเพจตามอะไรที่เขาจะแปะชื่อไว้นะคะ เดี๋ยวยุ้ยพาไปรีวิวให้ดูละกันว่าแบบแต่ละร้านเป็นยังไงบ้างมีต้นไม้อะไรบ้างเผื่อใครที่กำลังมองหาไม้ใหญ่อยู่แล้วไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปถามดูบางร้านดูบางราคาให้ที่แบบคนที่เขาอยู่ร้านเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะไป ค่ะ อันนี้ก็มาถึงร้านต้นไม้ใหญ่นะคะ ชื่อน้องสานะคะ
ชื่อสาค่ะ
อันนี้ก็เป็นร้านในม้าไม้นะคะ เราก็มาถ่ายรีวิวต้นไม้ เดี๋ยวให้น้องสาแนะนำว่าต้นไหนอะไรราคายังไงเท่าไหร่เนาะค่ะอ่ะ เริ่มจากอันไหนมีอันไหนที่แบบว่าเป็นไฮไลท์ในร้านนี้แบบคนชอบซื้ออะไรมีไหมแนะนำ
ส่วนมากก็
มั่งมีคืออันไหนอะ
เนี่ยค่ะตรงนี้จะมั่งมี
อย่างเงี้ยคือต้นมั่งมี
ใช่อันนี้จะเป็นแต่อันนี้จะเป็นไซส์เล็กค่ะพี่
อันนี้คือเล็กแล้วเหรอ
ใช่อันนี้ก็คือจะเป็นไซส์เล็กถ้าใหญ่ก็คือจะใหญ่กว่านี้
แต่ที่นี่ก็คือเน้นเป็นต้นไม้ใหญ่หมดเลย
ใช่ใช่
ต้นเท่าไหร่คะ
อันนี้จะเริ่มต้นที่6,000พี่ แบบ 6,000
เริ่มต้นที่6,000อายุเขานานเท่าไหร่แล้วอะ
อันนี้เหรอพี่ก็ประมาณ10 ปีแล้ว
10 ปีโอ้6,000ต้นมั่งมีนะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากจัดสวนก็มาดูที่นี่ได้ แล้วเวลาขนไปยังไงอะอย่างเงี้ย
จะมีรถเครนค่ะรถ
อ๋อมีรถเคนไปส่งที่บ้านให้ สมมุติถ้าคนอยู่ต่างจังหวัดอะ
ก
ก็ไป
็ส่งค่ะแต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายตามระยะทางอย่างเงี้ยพี่
อ๋อมีค่าใช้จ่าย ซื้อเยอะไหม คนซื้อเยอะป่ะที่เนี่ย
ถ้าเป็นผู้จัดสวนก็จะใช้เยอะค่ะพี่
แบบหลายๆต้นเนาะแบบหมู่บ้านอะไรที่เขากำลังแบบเหมือนจะเพิ่
เพิ่งเริ่มทำ
งเริ่มทำเนาะอันนี้เป็นพยอม
ใช่
อันไหนอันนี้หรืออันนู้น
อันใหญ่ค่ะต้นใหญ่
อ๋อต้นใหญ่
ต้นใหญ่เป็นพยอม
พยอมต้นเท่าไหร่คะ
ต้นนี้ราคา25,000ค่ะพี่
ต้นนี้25,000โอ้ยพอๆกับคนที่เขาเล่นพวก monstera ด่างอะเนาะ25,000 ต้นเล็ก
ใช่ใช่ถ้าต้นเล็กก็จะ
อันนี้คือแบบหลายน่าจะหลายแบบ
หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีมากอะต้นใหญ่มากก็คือต้นนี้นะคะ แล้วอันเนี้ยใช่ชวนชมไหม
อันนี้เป็นลีลาวดีค่ะพี่
อ๋อลีลาวดีอุ้ย
เป็นลีลาวดี
พูดผิด
อันนั้นต้นใหญ่ก็มีพี่ลีลาวดี
ลีลาวดี ต้นใหญ่เท่าไหร่อะคะต้น
อันนั้น 15,000ค่ะพี่อันนี้เป็น พันธุ์หายากเป็นทองทวีคูณค่ะ
โอ้เป็นทองทวีคูณพันหายากเนาะ
ต้นนี้ก็จะ15,000
ต้นนี้15,000
แต่ราคาถ้าร้านเราจะเป็นราคาพร้อมปลูกค่ะ
อ๋อปลูกให้เลย
ใช่ ถ้าต้นใหญ่
ถ้า
ที่เรียงกันสี่ต้นนี่ก็เป็นพยอมหมดเลยค่ะพี่
อันไหนนะ
เนี่ยค่ะต้นใหญ่
เนี่ยเหรอ
ใช่เป็นพยอมหมดเลยสี่ต้น
เท่าไหร่อ่ะ
ต้นใหญ่พยอมสองต้นนั้น40,000ค่ะ
อันนี้40,000
ใช่เป็นราคาพร้อมปลูกกรุงเทพและปริมณฑล
สองนี้ 40,000 อืม
อันนี้ต้องรอมันแตกยอดก่อนถึงจะตั้งราคา
อ๋ออ๋อร้านของน้องนี่อยู่ตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหน
นี่ค่ะก็คือล็อกนี้จนถึงล็อก
อืม
เพราะ
อันนี้ก็คือลีลาวดี
ใช่เป็นลีลา
ต้นเล็กเท่าไหร่อะคะ
ต้นเล็กประมาณ1,000 1,500พี่ประมาณ
จริงเหรอถูกอะ1,500เหรออย่างเงี้ย
1,500 1,100 แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ฟอร์ม
1,500 1,100 อันนี้คือ1,100เหรอ
ประมาณ
อ๋อถ้าอันนี้ขึ้นมาใหญ่หน่อยก็
พอดูฟอร์มดูสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม สำหรับคนที่ชอบลีลาวดีนะคะก็มาดูร้านน้องเขาได้เลยราคาพร้อมปลูกเนาะ
ใช่ใช่ค่ะพี่จะแบบจะเสนอราคาเขาปลูกให้เลย
อืม ใช่ร้านนี้ไหม
ใช่ค่ะก๊อฟการ์เด้น
ตามป้ายไหม เป็นชื่อร้านก๊อปการ์เด้นนะคะ ตามป้ายนี้เลยนะก๊อปการ์เด้นจำหน่ายแล้วก็มีจัดสวนเบอร์โทรตามนี้ ตามนี้นะจ๊ะ ติดต่อน้องน้ำ
ใช่ค่ะพี่น้ำ
แล้วก็
อันนี้ก็คือถ้า search ก๊อฟการ์เด้นก็จะขึ้นเลยค่ะเป็นเพจของทางร้าน
เป็นเพจของทางร้านก็คือก๊อปการ์เด้นเลยคนมาเยอะไหมอะที่เนี่ย
ใช่ ก็ส่วนมากจะเป็นไม้ใหญ่ก็เยอะอยู่พี่ก็คือข้างในนั้นจะสุดสุดข้างในนั้นเลย
เออแต่พี่แบบแต่เขาก็มีบ้านอยู่ที่นี่กันเลยป่ะหรือว่าแบบว่ามาสร้างไว้เฉยๆแล้วก็จริงๆก็มีบ้านที่อื่นข้างนอก
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นบ้านของจิกน้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนดูแลต้นนี้ก็จะเป็นจิกน้ำ
อ๋อ อ๋อ ต้นนี้เหรอ
ใช่ค่ะต้นใหญ่เป็นจิกน้ำ
เท่าไหร่อ่ะ
ต้นนี้ 28,000พี่แต่ว่าขายไปแล้ว
จิกน้ำ อ๋อมีคนจองแล้วถ้าแบบติดป้ายแล้วก็คือมีคนจองแล้วใช่ป่ะ
ใช่
28,000นะคะต้นนี้แต่ว่าคือต้นเขาใหญ่มาก
ต้นนั้นก็จิกน้ำค่ะพี่บอนไซ
อ๋อแล้วใบใหญ่ๆเนี่ย
อันนี้จิกเศรษฐีค่ะ
อ๋อนี่จิกเศรษฐี
อันนี้ก็เป็นไม้มงคลค่ะราคาก็สูง
เป็นไม้มงคลเท่าไหร่อะราคาเท่าไหร่อะแต่ต้นมันสวยแปลกดีนะ
ใช่ค่ะพี่ใบมันจะใหญ่อันมันจะอยู่ที่แบบว่าเริ่มต้นก็25,000ต้นนั้นก็จะ40,000
อันเนี้ย เออต้นนั้นก็ใหญ่มากอะ
ใช่
เออมันเหมือนแบบเหมือนเฟิร์นข้าหลวงที่ไปอยู่บนต้นไม้อะเนาะ
ไปส่วนมากเขาจะนิยมปลูกกันพี่เพราะว่า
เออใบมันใหญ่ดีอะสวยดี นิยมปลูกเพราะว่ามันเป็นไม้มงคล
เป็นไม้มงคลใช่ค่ะชื่อมันมงคล
อืม อืม
อย่างมั่งมีก็ไม้มงคลค่ะชื่อเขาแบบมั่งมีอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
อย่างจิกเศรษฐีตอนนี้เขานิยมปลูกกันปลูกในบ้าน
อืม อืม
ราคาสูงนะบางที่ก็เป็นแสนแล้วแต่ฟอร์ม
โอ้โฮ แล้วแต่ฟอร์ม
ใช่
ถ้าเขาขึ้นมาแบบสวยๆเยอะๆนี่คือน่าจะแพงมาก
ถ้าใบ ถ้าช่อเยอะถ้าใบแตกเยอะนี่ก็จะแบบเป็นแสนเลย
เออ แล้วเราก็ต้องตัดเขาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าอยากให้แตกใหม่ถ้าใบไม่สวยตัดให้แตกใหม่ได้ค่ะพี่
อ๋อถ้าใบไม่สวยก็คือตัดใบแล้วเดี๋ยวมันจะแตกออกมาใหม่มันก็จะแบบสีแบบนู้นเนาะ
ใช่ใช่ตัดแล้วก็มันก็จะ ใช่ค่ะ
อืม
แต่เดี๋ยวถ้ามันแก่ขึ้นไปหน่อยมันก็จะสีเขียวเข้มพี่
อืม
ถ้าต้นนี้ก็เป็นจิกน้ำต้นนี้ก็ติดกันขายไปแล้ว
จิกน้ำ อันนี้ก็ขายแล้ว
ใช่ค่ะ
อุ๊ยแต่มันก็ต้นใหญ่อะต้นใหญ่มากอะแบบคือน่าจะหลายปีอะเนาะ
ต้นใหญ่มากพี่ เพราะ ใช่ฟอร์มสวยค่ะพี่
เออๆ ดีงามชื่อร้านก๊อฟการ์เด้นนะคะ สนใจก็มาติดต่อได้เลยนะคะเบอร์ 0816995750 นะคะเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะราคาก็คือตามที่แจ้งไปมีรถเครนเข็นให้แล้วก็ราคาบวกกับค่าปลูก
ถ้าปลูกต่างจังหวัดจะมีค่า รถตามระยะทาง
อ๋อถ้าปลูกต่างจังหวัดก็จะมีตามรถค่าระยะทางนะคะแต่ถ้าเป็นกรุงเทพและปริมณฑลก็คือ
ก็จะคือจะเสียราคา
ร วมราคาไปแล้ว
รวมปลูก
อืมก็ประมาณนี้นะคะมีเพจนะคะเข้าไปดูในเพจได้เลย โอเคขอบคุณค่ะ ต้นนี้สวยมากเลยใบมีความแบบงุ้มงอด้วยนะแต่ว่าแบบเออเจ้าของร้านไม่อยู่อีกแล้วอะ นี่ ชวนชมใบด่างด่างนิดๆแล้วก็มีไม้ดอกนะคะแต่ร้านนี้แบบต้นไม้สวยมาก วันนี้ที่ถ่ายร้านแรกแบบต้นไม้ก็ค่อนข้างสวยนะคะแต่แบบอย่างตะเกียร้านน้องเขาก็บอกว่าแบบถ้าสมมุติว่าเจ้าของไม่อยู่อะส่วนมากเขาจะปลูกต้นไม้อยู่ที่สวนนะคะอันนี้ก็ร้านต้นไม้ Tea on Tea นะคะ รับจัดสวนเหมือนกันก็จะเป็นพันไม้หายากนะคะก็จะมีพวกไทรใบสักพวกบอนสีอะไรเงี้ยซึ่งต้นไม้เขาก็จะสวยจริงๆแต่เจ้าของร้านไม่อยู่จริงๆนะอันนี้ก็แบบไม่รู้จะถามราคาให้ยังไงแต่ว่าถ่ายมาไว้ให้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเออเผื่อเจ้าของกลับมาทันหรือว่า มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าใครชอบหรืออยากสนใจจะติดต่อเจ้าของร้านอะไรเงี้ยก็โทรไปตามที่เบอร์ที่ให้ไว้แล้วกันนะคะ บอนเพาะสีค่อนข้างสวยมากๆเลยค่ะแล้วก็เหมือนแบบดูแลดีนะคะ คลิปนี้ก็จะแบบเป็นคลิปที่พูดคนเดียวนะคะเพราะว่า เจ้าของร้านไม่อยู่นะจ๊ะ แต่ต้นไม้เขาสวยจริงๆ ก็ลองโทรไปตามเบอร์ที่ให้ไว้ก็ได้ค่ะ จะเป็นเบอร์นี้นะคะ Facebook ก็มีเพจก็มีนะคะ 0953878365 คุณเกมนะคะ รับจัดสวนนะคะ หาพันไม้ยากด้วย ก็จบคลิปกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปม้าไม้นะคะ เราสัมภาษณ์ร้านมาได้แค่ร้านเดียวเนอะส่วนร้านอื่นๆนะคะเจ้าของเขาจะไม่ค่อย ค่อนข้างที่จะไม่ได้อยู่ร้านเนอะ เห็นน้องเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเจ้าของไม่อยู่ร้านเนี่ยจะอยู่สวนแล้วเขาจะแปะป้ายติดต่อไว้แปะเบอร์แปะเพจอะไรเงี้ยไว้อะค่ะ ตามร้านนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าใครสนใจไม้ใหญ่นะคะ ก็แนะนำมาที่ตลาดม้าไม้แล้วกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ